สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
เก่าหมายเก่าดิ
มากับตาดาวครับ
เมียไม่หมายเก่า
เหยื่อใหม่ครับมื้อนี้เหยื่อใส้เดือนครับพี่น้องก้นขี้ไก่เดือนมา
เออ
บัดนี้สิแบ่งกันไปครับ
เออ
ตาดาวสิเอา
อุปกรณ์แบบ <laughs> แบบบ่มีด้ามก็มี
ตาดาวสิเอาเบ็ดผูก
เออไป
นี่สิเอาเบ็ดคันครับยักเบ็ดใหม่มาพร้อมครับพี่น้อง
ไปต้องของใหม่
ไป ไปลองเบิ่งครับ เหยื่อนี่สิมานบ่ หมายเก่าล่ะครับพี่น้องหมายป่าผือหม่องเก่าล่ะครับ ไปไปใส่ลองเบิ่งครับ ครับพี่น้อง เหยื่อขี้ไก่เดือนครับ เอา สิมานบ่ครับพี่น้อง หลังแรกแหกมัน เอาขอใส่ก่อนครับบัด นี่ล่ะไม้เก่าเฮานี่ล่ะ ใส่มาได้หลายแล้วครับพี่น้อง ครับ ขี้กระเดียน ตาดาวหมุนปลาใส่เป็นได ได้ยินเสียงได้ยินเสียงสวบบ่
บ่ได้ยินเสียงเลยมื้อนี้
<laughs> น้ำเลิกบ่ตาดาว
บ่เพียงขาแข้ง
นั่นละ ไปใส่ต่อครับพี่น้อง เปลี่ยนอาชีพกันครับพี่น้อง
มันมัดยากที่เจ็ดน้อย
ใส่เบ็ดผูกบัดนี้ ตาดาวใส่เบ็ดคัน เปลี่ยนกัน เอาไปสิมานเบิ่งดู นี่ครับ บ่าวอีสานใส่เบ็ดผูกครับบัดนี้สิบูปลาใส่ไปนี่แหละครับ ปลาผือ ตาดาวใส่เบ็ดคันไปทางผุนเปลี่ยนกัน ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาแล่งออกมายามครับ สองทุ่มครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมายามเบ็ดครับ หลังจากที่วางแรงนี่ใส่เบ็ดไว้ เทิงเบ็ดคันเทิงเบ็ดผูกครับพี่น้องเหยื่อใส้เดือน ครับมากับตาดาว
เงียหมันเงียหมัน
เนี่ยมันมั่นใจบ่ครับตาดาว
ว่าร้อยเกินร้อยอยู่เด้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ได้แน่นอนตาดาวว่าเอาลองไปยามเบิ่งว่าสิมานบ่ครับเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดคันก่อน
<laughs> เกินร้อยเด้ เออ เกินร้อยเกินร้อย
เดี๋ยวหลังได้ถือเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง
อืม เอาใจเงี้ยหวยมาสองสามหลัง
ตาดาวมานแล้วครับพี่น้อง
ฮะ
ไปยัง
ปลาดุก
โอ้ ดุกไงโอ้
บ่ผ่านแต่ห้อง
ได้การได้การได้การ
หมดพอดีบ่เงี้ยนี่ โอ้เสียเสียหอยดีกว่าว่าซักมัน
ได้การ
เสียหอยหมดพอดี
ครับพี่น้อง
เหลือสิบพึ่ง
เอามันแล้วครับ
ตาบอดบ่รู้บ่
แต้มแรก
ตาบอดบ่
มันมันมัน
ลูกสามตัวเครื่องโลกเลยนี่
เอาครับพี่น้องเบิ่งผลงาน
อืม
ปลาดุกครับ
เหลืองซึ่งปึง
สามตัวครับพี่น้องช่วง ค่ำครับ
เงี้ยหมัน
เนี่ยใส่เดือน พอได้ลาบอยู่ครับ
อืม
ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่เหลืองๆเลยสามตัว โอ้
หอยอีก
ได้การอยู่เนี่ยมัน
บักหอยอีก
กับบักหอย
โอ้
เสียวไปไว้แต่ใส่ตุ่มครับบักหอย
โอ้ไงสองตัวทำกันได้อีกตัวหน่อย เอา
เอาครับ
ในลาบ
เดี๋ยว รอลุ้นมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องว่าสิมานอีกบ่เติมกันบ่ ไปเข้าบ้านครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมายามเบ็ด หลังจากที่เมื่อคืนนี้ ใส่เบ็ดไปเหยื่อขี้เดือน เมื่อคืนก็มายามครับกับตาดาว ได้ ปลาดุกสามตัว วันนี้มากูเบ็ดครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศดีครับฝนตกลิ่นๆยามมื้อเช้า เอาไปเบิ่งครับสิได้ตื้มกันบ่ครับเมื่อคืนได้สามตัวครับแต่ปลาดุกตัวใหญ่ครับ เหยื่อขี้กระเดียนมีแต่ปลาดุกกินครับ ลองไปยามเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวหลังใดถืกเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ แต้มแรกบ่าวอีสานบ้านเลิงครับพี่น้อง เบ็ดผูก เบ็ดขั้นบ่ได้ ได้เบ็ดผูกครับอู้ปลาไหลครับพี่น้อง ไหลตัวใหญ่อยู่ครับตัวงามอยู่ ดู อู้ ไหลใหญ่ครับ ตายใส่งามเลยครับ เอาเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ แต้มที่สองครับพี่น้อง ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก ยังตายครับพี่น้องครับตัวใหญ่เลยครับ โอ้ เอา มาแล้วครับสองแต้มครับปลาดุก ปลาดุกตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่ง อ๋อแต่ดาวหมานครับพี่น้อง สามแต้มมาสั่นเพิ่นว่า เฮ้ย
ปลาดุกยันบอลน่ะ
ปลาดุกตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่ง
ตายบ่ปลาดุก
ตายปลาไหลตัวใหญ่อยู่
มันกินต้องตายบายเนาะ กินเป็นฝูง
แม่นปาดเบิ่งครับพี่น้อง แต่ปลาดุก
ปวดหน้าเถอะวะ
แต่ตัวใจงามเบิ่งตัวนี้
ตัวนี้ไง
ใหญ่เลย
ปวดนะ
เอาครับพี่น้อง
โอ้เลยแล้วเลยแล้ว
ปลาไหลตัวหนึ่งกับปลาดุกตัวหนึ่ง
ปลาไหลตายบ่
ไต่กัน
อืม
นะครับเดี๋ยวยามต่อครับ โอ้มีแต่บักหอย หอยถือเบ็ด ครับพี่น้องนี่ครับผลงานตอนเช้าครับ
อืม
ปลาด ปลาดุกสี่ตัวปลาไหลตัวหนึ่งครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่ปลาไหลก็ได้
เออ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 
กินตอนเช้าครับเนี่ยขี้กระเดียนครับ เบ็ดขั้นบ่ได้จักตัวครับได้แต่น้ำเบ็ดผูก
นี่คือว่าจะกินนี่ก็ได้ตื่น
เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับ ครับเบิ่งผลงานร่วมกันแล้วครับพี่น้อง เมื่อคืนกับตอนเช้าครับนี่ครับเมื่อคืนสามตัวบ่ตาย ยามไม่ก็เลยบ่ตายครับซุ่มนี้ครับยามมื้อเช้าครับ ปลาดุกสี่ตัว กับปลาไหลตัวหนึ่ง ครับพี่น้องหมานอยู่ครับ ปลาสิอ้อมปลาดุกครับ โอ้ถือว่าหมานอยู่ครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับ ใช้เบ็ดมื้อนี้ เอาครับ มักคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอีสานบ้านเลิงนะครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามด้วยครับบ่าวอีสานบ้านเลิงทางช่อง YouTube บ่าวอีสานบ้านเลิงแล้วก็ Facebook บ่าวอีสานบ้านเลิงแฟนเพจครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ